อ่ะมาแล้วเหรอมาช่วยหุงข้าวหน่อยสิเดี๋ยวจะไปฟาดไอ้พวก
โอ้ยกลัวแล้วค่ะไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะบุหงาเอ้ย
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น